กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมMeeSUWATนะ ในวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Transformers Fall of Cybertron ใน Chapter ที่ 8 แล้วนะครับผม Chapter นี้มีชื่อว่า Combaticon Combine นะครับผมหรือกลุ่ม Combaticon รวมร่างนั่นเองนะทุกคนน่าสงสัยเลยสิว่ามันตัวอะไรกันนะแต่เห็นจากภาพก็ใครเป็นแฟน Transformer ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะทุกคน สถานที่ในด่านนี้นะครับผมก็คือไอรถของ Autobot นั่นแหละก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะรวมร่างกันยังไงนะครับผมจาก Swindle จะกลายเป็นตัวละครอย่าง Bootycut ได้ไงนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่านะแต่ก่อนดูนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ถึง 369 ไลค์จะเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยนะครับผมถ้ากดไลค์ได้ก็ดีนะครับแต่ถ้าเกิดกดติดตามได้จะแบบ very good เลยนะครับผมเอาเป็นว่าเสียเวลาเยอะแล้วนะครับผมเพลงโคตรมันลุยกันเลย มา หลังจากตอนที่แล้วนะครับผมเรา เกาท้องน้องหมาไปแล้วนะก็
Swindle, take down those anti-aircraft guns.
คือนี่
I need to bring the dropship closer.
เราต้องทำลายปืนต่อต้านอากาศยานนะครับผม จะได้ยานลงมาจอดได้ซึ่งตอนนี้ ออนสล็อกสั่งเรามานะครับผม เราแอบขึ้นยานพวกออโตบอทมาไป let's go อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรไอพ่นอันหนึ่งนะครับผมทำลายโคตรง่ายเลย
Slow it down.
ไป เราขอเปลี่ยนปืนแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนปืนแป๊บนึงนะ Part Buster นะผมเพราะว่าด่านนี้มันค่อนข้างจะแบบที่แคบและข้างๆนัวเนียนะทุกคนอันนี้ผมขอใช้ slingshot นะทุกคนด่านนี้ผมแบบว่า มันค่อนข้างจะมีเยอะหน่อยหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าด่านหน้าผมต้องเก็บตังค์ไปอัพอะไรบางอย่างนะผมเลยยังไม่อยากใช้ตังค์นะผมเฮ้ย ออโตบอท มาแล้ว ไหนวะ นู่นอยู่นู่นทุกคน โดนครับ หมด จบโอ้เคลียร์หมดครับผม ง่ายๆง่ายๆไป let's go ลุยกันต่อดีกว่าทุกคน ตรงนี้ไม่มี audio log นะครับผม ไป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 ขึ้นข้างบนกัน ขึ้นบนสวินโดว์มันมีสลิงครับผม เฮ้ยออโตบอท โดน โดน หนีไปไหนจ๊ะ ไปไหนมึงไปไหนเนี่ยโอ้ไปไหน ตรงนี้มีตังนี่เคลียร์หมดอะปืน slingshot อะปืนโกงปืนโกง เขาเรียกว่า GM ไม่แบนปืนนี้ <laughs> เฮ้ย นี่เอาเห็บติดตั้งไหน แล้วมาท้องประวานเกี่ยวอะไรวะ ออกมาข้างนอกแล้วทุกคน เช็คสภาพแวดล้อม มีตังเห็นแล้ว2กล่องอุ้ย4กล่องเลยเยอะแท้
Swindle should be able to reach the anti-air cannons from the catwalks along the outside of the transport.
สวิโด นี่
I'll get those guns offline.
เขาจะไปให้ปืนนั้นออฟไลน์เองเราต้องทำลายปืนนะครับผมเพื่อให้ยานลงมาจอดได้นะยานของออนสล็อก โอเคตรงนี้เรามีตังค์นะผมเก็บหมดแล้วนะ ตรงด้านนี้นะผมปึ๊บขึ้นมาหันหลัง ตรงนู้นจะเป็นทางไปต่อนะทุกคนแต่ด้านหลังนะครับผมขึ้นมาปึ๊บ นี่จะเป็นตังค์ครับผมยิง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 แล้วก็ audio log อันนึงครับผม
Seldom have I felt more vulnerable.
นี่ อุ้ยอันนี้ด้านหลังยานนะผมเอ้ยด้านหลังหรือด้านหน้านี่น่าจะด้านหน้า
My fellow Autobots feel the same.
นะ ดูดิ กำลังมุ่งหน้าไปทางนู้นนะ
Here we are, wheeling a slow-moving slug of a transport loaded with highly unstable, incredibly explosive energon
ทุกคนไม่รู้คืออะไรไป เราไปกันต่อ นึกว่าอยู่บนดวงจันทร์นะดูดิไม่มีอะไรข้างล่างเลย ไม่มีเมืองตึกรามบาง ช่องอะไรนะไป
through heavily contested territory in
Broad daylight.
นี่อันนี้คือปืนที่เรา ต้องทำลายครับผม
Oh, and did I forget to mention that if we do encounter
ไป let's go
Question. The transport can fly.
มีคำถาม ถ้า transport มัน
Why didn't it just do that to begin with?
บินได้ แล้วทำไมมันไม่บินตั้งแต่แรกล่ะ
Probably takes a lot of energy to float that hunk of junk.
มันจะใช้ energon จำนวนมากไงล่ะ
Because if you calculate its total mass and...
อ๋อ ไม่น่าล่ะ
Focus, Swindle.
โฟกัสก่อนสวินโดว์ Decepticon นี่คือ Starscream ภารกิจล้มเหลวแล้ว ถอยทัพ ถอยทัพ
What?
ถอยทัพ
Be kidding, Starscream!
แกต้องล้อฉันเลยเนี่ย Starscream
It's only a matter of time before we disable the transport.
<laughs> สั่งให้บุกแต่แม่งสู้เขาไม่ได้อะ ยิง ยิง ยิง
I call that
เสร็จตัวนึงเสร็จ
closing the deal.
แม่งสั่ง Starscream มาสั่งให้บุกไงทุกคนแต่ว่ามันไม่คิดหน้าคิดหลังก่อนเลย ยานรบพังไปเยอะเลยนะ เฮ้ยตายดิ ตายแล้ว อีกตัวนึงทุกคน โอ้ยแม่งโยนระเบิดแม่นวะไปแล้ว ไม่โดน ระเบิดดิ สวย เรารีบดึงไปดีกว่าทุกคน ไป เปิดประตู เฮ้ยเอาตกได้ไงวะ แม่งดันโอ้ตกใจ เกือบตายโง่แล้วโอ้ยอันนั้นวอเทคกับ Blast Off ครับผมกำลังบินช่วยอยู่นะ เฮ้ย อะไร เฮ้ย อะไรครับ อะไรครับ หมดยัง เคลียร์ยัง เคลียร์แล้วมั้ง ไป เปิดดีกว่า เปิดแล้ว เปิดประตู อ๋อ อันนี้คือกระสุนมันทุกคน นี่ไง ป้อมปืนต่อต้านอากาศยาน
Swindle,
ถึงเวลาทำลาย แล้ว
get the first anti-air cannon yet?
จัดการปืนนะเร็ว
Yeah. As soon as I figure it out, maybe if I just blow all the shells.
ฉันจะทำลายแล้ว แป๊บนึงดิ ไปกันทุกคน
Wish I had one of these at home.
เปิดประตู เปิด ตูมเอ้ยโอ้ยยยยยยอ้าวโอ้ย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  ไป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 
Onslaught! First gun offline!
ออสล็อก ปืนแรกถูกทำลายแล้ว
Two of them, genius! Head around the back to hit the other one!
ขอใจ แล้วนายคน ฉลาด ไปจัดการตอนต่อไปสิ
Remember that, simple.
โอเคเข้าใจแล้วแมงสั่งกูเป็นอะไรเลยแหมชมกูหน่อยก็ได้ <laughs> อุ้ยเกือบตายทุกคน มันบาเยอะไงผมบอกแล้วด่านนี้ต้องเอาอันนี้จริงๆว่ะ เดี๋ยวตรงนี้จะมีตังค์ครับผม นี่ตรงนี้ตังค์เยอะด่านนี้ เอามาให้หมด ไปกันต่อดีกว่าทุกคน จึ๊บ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 ตรงนี้จะมี audio log อันที่สองครับผม
I can't figure out for the life of me who's the bigger idiot.
นี่ ขึ้นไงวะ ไป
The lugghead who came up with a design that exposes live ammunition rounds
โอ้เกือบตาย กระสุนไม่มีให้ เก็บเลยกระสุนเหลืองอะผมอยากได้มากเลยกระสุน
on the exterior of the cannon batteries
heavy เนี่ย ไอ้ตรงด้านนี้มันจะมีบูปินนะครับผมตะกี้เกือบ เดินผ่านนะทุก
Bet I can do great things with this.
คนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนโอ้เกือบแล้ว เฮ้ยข้างหน้าไปได้
for agreeing to stand out here and load the thing.
จึ๊บ อุ้ยเกือบโดนดัน
What's got two thumbs and no apparent
แป๊บนึงนะเติมกระสุนก่อน มันมีเทคนิคอยู่ป่าวะผมไม่เคยลองนะแต่ผมจะลองให้ดู นี่ก็คือปุ๊บ แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนปืนใหม่ได้ป่าวะทุกคนคิดว่าเฮ้ยได้จริงด้วย <laughs> กระสุนกลับมาเต็ม <laughs> เกลียนว่ะเนี้ย ดีดีดีเยี่ยมเลย จึ๊บ ไป เฮ้ย Autobot อ้าว Blast Off มันไม่ช่วยเอาแตกไป เหลือแต่ซาก
Stop messing around, Swindle, and use your booster!
อย่าช้าเลยสวินโดว์ ใช้ booster ของ เจ้าโอ้โหอะไรเนี่ย
Perimeter recon report. Base, this is Recon Bloodborne Alpha.
อ๋อนี่มันอย่างหลังยาน แล้วนี่ทุกคน
We're all quiet on the western front out here.
โอ้
No hostiles dotting these clear blue sky.
คือมัน เราต้องไปอีกฝั่งนะทุกคน
Ow!
ไปเร็ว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  ปึ๊บ
Just passed in front of a vent and took a 10-foot
แม่ง ก็คือตอนนี้อย่างยานมันเหมือนเป็นที่ระบายความร้อนไม่ก็ไอพ่นนะทุกคนนี่ไงหูเต็มเลย อ้าวโหหล่นเต็มเอาจริงดิ
Seriously? We're still trying to board this thing with dropships?
เราจะพยายา <laughs> มเอามันลงด้วย
I haven't stopped the AA guns yet!
Think of this as an encouragement to hurry the scrap up!
dropship เหรอ <laughs> ก็คือสวินเดอร์มันพูดประชดนะทุกคนว่าแบบ Starscream เนี่ยมันจะพยายามทำลายนี้โดยไม่ใช้การยิงแต่ใช้แบบ ไอยานรบของพวก Decepticon ที่พังอะมาพุ่งชนจนมันพังเลยเหรอ <laughs> ไอหาเสียยานรบไปฟรีๆแม่งคิดอะไรอยู่วะ ไปทุกคน อยู่ไหนกันนะ
Disable the shield control!
เฮ้ย shield control ออ
Onslaught!
สล็อก
The Autobots are sabotaging the shield coupling!
อะไร
Thought they might try that.
โอ้โห เยอะเหลือเกิน
Already on our way.
แป๊บนึงนะทุกคนอยู่ไหนวะ นี่ไง
Shield controls look fried! We need another way to break through. Any ideas?
Jump on the dropship and man the cannon.
อ้าว ไอ้นี่พัง แผงควบคุมพัง
Alert!
นี่ไงทุกคนเราต้องขึ้นอันนั้นนะครับผมแต่แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเยอะเยอะเยอะ มันจะมีของอยู่อย่าพึ่งอย่าพึ่งขอร้องอย่าพึ่งไอ้ทางนั้นมันจะมีทางไปต่อด้วยนะครับก่อนขึ้นยานเนี่ยผมขอเดินมาตรงนี้ก่อนนะ มันจะต้อง นี่เราสามารถโดดจากตรงนั้นแล้วลงมานี่ได้นะทุกคนชึบ แล้วก็มานี่ครับผม ได้ของเต็มเลยได้ตังค์ได้ตังค์ก็คือเรายังไม่ต้องรีบขึ้นก็ได้นะทุกคนปล่อยให้มันโดนยิงไปก่อน <laughs> เราจะต้องเดินอ้อมมาตรงไหนวะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ชึบ โอเค เราไม่สามารถขึ้นตรงนี้ได้นะทุกคนไอ้ที่เราขึ้นฝั่งที่แล้วนะ นี่ตรงนี้ขึ้นได้ครับผมขึ้น จ้าเอ๋ของเต็มเลยครับผม ได้ตังค์ ไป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  นี่พอเรามาปุ๊บเราก็จะเปิดทางให้เรานะสวย โอเคเรารีบไปขึ้นยานกันดีกว่าทุกคน โอ้เยอะเหลือเกินพุ่งเยอะจังวะเยอะจัง ไปเร็ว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 ไต่ขึ้นไป มาแล้วเพื่อน เฮ้ยทำลาย anti-air นี่ปืนต่อต้าน
Swindle, take that gun out now before it takes us out!
สมิโด ยิงปืนนั้นแล้ว เขาโอ้หลบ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  ยิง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  ไอ้นี้ยิงง่ายนะทุกคนสลับหมุนไปเรื่อยๆปึ๊บ
Ouch!
ครึ่งหลอดแล้ว เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิติ๊กแซกโยกอ่ะโอ้โหยิงไม่แม่นเลยเพื่อนใคร ขี่วะ
Just on them, Swindle.
ไป นิดเดียวระเบิด เคลียร์ ไงต่อทีนี้ ลงจอดได้ครับผม นี่มาแล้ว
We need to take control of this ship.
เราต้องควบคุมยานลำนี้คอมแบติคอน
To Bruticus.
รวมร่างเป็นบูติคัส โอ้โห มาแล้วตีนขวาตีนขวา ตัวมาแล้ว แขนขวามาแล้ว ซ้ายมา โอ้โห ตกใจเลยพวกมึง
Bruticus Online.
บูซิคัตออนไลน์เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะตกใจที่มึง มาแล้วทุกคนตัวโคตรใหญ่ตอนนี้เราไม่เลือด1,100มาเราสามารถปล่อยไฟได้นะทุกคนคลิกขวาพ่นไฟพ่นไฟเผาเผาเผา
Thing is huge!
ไอ้นั่นมันโคตรใหญ่เลยว่ะ กูว่างงกันทำไมรวมร่าง5ตัวมันใหญ่กว่าพวกมึงตั้งเกือบ10 เท่าได้เลยวะ <laughs> แปลก เรากด control นะผมเป็นการกันโล่กันกระสุนนะเฮ้ยทุบปืน ดูมแม่งโคตรมันนะ เอาอะไรอะไร หนีดิหนีดิหนีดิหนีหนี อะไร เฮ้ยปืนปืนป้อมปืนทุบปืน แตก เตะไปอีกหนึ่ง โอเค โอ้ยยานแม่งกำลังพังเทียนิดทุกคน เราเอาเลือดก่อนนะทึบ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอย่ามานี่เหยียบเหยียบเหยียบเผาเผาเหยียบเหยียบเผาเผาเผาให้หมด เผาให้หมดกระทืบ เอ้ย โอ้เยอะว่ะไอตัวรถนี่น่ารำคาญมากเลยทุกคน แล้วมันหนีด้วยนะไม่ใช่อะไรนะเผา โอ้ซัดหมัดเดียวแม่งบินเลยวะ ไปแล้วต้องไปตรงนู้นกันทุกคน เฮ้ยหมาไม่หยุดเลย ไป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 รีบเดินรีบเดินรีบเดิน มีทางไหนไปได้ไหม เฮ้ยอะไรนักหนา ง่ายเกินนี่เจอแล้วทุกคนทางไป ซัดปุ๊บเลย <laughs> เหล็กแม่งบินเลยฮะเผา เผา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 จ้าเผาเกียมกันไปพวกมึงเกียมกันไป โคตรใหญ่อะ บิน ทำไร ตัวเราไม่มีมือนะทุกคนใช่ไหม อ๋อมีมืออยู่นะ เฮ้ยชึบ อะไร อะไร ส่งไม้หมด หูแหลกสลาย อ้าว อะไรสามตัวนี้อะไร ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้าแต่กู หมัดเดียวมันก็จอดแล้ว เฮ้ยไม่ตายวะเอ้ยต่อยไม่ได้มือสั้นมือสั้นเอ้ยใจเย็นมือสั้นเผาก่อนเผาก่อน reload แป๊บนึงดิเพื่อน มือสั้นมือสั้น โอ้ว้าว ไปทางต่อไปกันทุกคน เข้าไงวะ พังแล้ว
Wasn't such a good idea.
นี่อาจจะไม่ใช่ไอเดียที่ดีโอ้ อุ้ยทำลายอะไรใบพัดไปเหรอ
Control room is just ahead.
ห้องควบคุมอยู่ข้างหน้า
Flaps lowered so we can fire!
เฮ้ย เอาแท่นนั้นลงเพื่อเราจะได้ยิงได้เฮ้ยอย่าเอาลงดิเราสามารถทำลายได้ไหมเราทำลายได้ทุกคน อะไรอะไร ไอตัวลูกซองเก่งนักเก่งนักตอนกูตัวเล็ก เฮ้ยเฮ้ย คิดว่ากันได้ไหมเนี่ย คิดกันกูได้เหรอ มาดิ ระเบิด ตูม เสร็จไปหนึ่งอันครับผมอีกป้อมเดียว มา เอ้ยโอ้โหพวกมึงเยอะจังวะตัวลูกซอง อะไร รับเข้าให้ ทืบ ระเบิด ตูม ถึงแล้วทุกคน อุ้ยขโมยเต็มเลยน็อกน็อกเปิดประตูหน่อยจ้า เน่ ถอยทับถอยทับโอ้ย มาเข้ามา5ตัวเลยทุกคนทีนี้ ชึบ อันนี้เราเข้าถึงห้องควบคุมแล้วผม ต้องสั่งการแทนพวกมันนะ เอายานลงจอดแล้วเข้า Combaticon ข้าบอกให้เจ้าถอยทัพแล้วไงภารกิจล้มเหลว ทำไมเจ้าไม่เชื่อฟังข้า
Enough of his orders.
<laughs> ใครจะเชื่อฟังมึงวะสั่งการอย่างโง่เลย
Going down!
<laughs> เรากำลังจะตก
Vortex, blast off! Hold on to flight controls.
Vortex blast off ควบคุมไว้
Engines are shot, Onslaught!
มันช็อตแล้วออนสล็อก
That manages to control.
เราไม่สามารถทำอะไรได้
Then manage it!
เร็วเข้า เอามึงจะตายกันฟรีเนี่ย ไอ้นายจอนที่ขนมาอ้าวโห
We're too steep! Pull up!
เราเกาะไว้พยายามอยู่ อุ้ยขนลุกโอ้โหชอบฉากนี้มากเลย โอ้ และไอ้นายจอนที่ได้มาก็เสียฟรีดิ ได้ไหมเนี่ยโอ้โหกู ทั้งลำอะ ไงล่ะ เฮ้ยรอดเราทำยานลงจอดได้ป่ะ ดีมากออนสล็อก
Result of your failure to obey my orders.
นี่แหละ เจ้าไม่ฟังคำสั่งข้าภารกิจเลยล้มเหลว
Kidding, Starscream?
แกคงมาหลอกฉันเลยเนี่ยสตาร์สครีม
Would have taken it all. My team salvaged an operation that you screwed up from the get-go.
ข้าสั่งการได้ดีมากแต่เจ้าทำให้มันล้มเหลว
The Decepticons in such a manner. Arrest them!
จับพวกมัน โอ้สตาร์ตีแม่งโคตรปัญญาอ่อนนะตรงๆเลยนะมันไม่ฟังใครเลยทุกคน <laughs> มา chapter ที่ 9 Megatron Return ว้าว
Look at this.
ดูนี่สิ
What is this place?
ที่นี่ที่ไหนกัน
Soundwave's old workshop.
มันคือ ห้องทำงานของช็อคเวฟนะ
Just dump your trash anywhere. He doesn't care.
เขาไม่สนใจหรอก
Uh-oh, he's starting. We better get moving.
เขาเริ่มอีกแล้วอ่ะ ต้องไปกันต่อแล้ว
No hurry to please Starscream. So far, his leadership has been a complete disaster.
สตาร์สครีมมันไม่ใช่ leader ที่ดีหัวหน้า กดแปลงร่างได้ฮะซาเวฟแอบฟังอยู่ นี่ โคตรเท่ตัวโปรดผมเลยเนี่ย มันว่าไอ้พวก Combaticon นะทุกคนว่าทำภารกิจล้มเหลวว้ายแย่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 โอเคครับทุกคนสำหรับ chapter ที่ 8 นี้นะครับผมที่เราเล่นเป็นบูติคัสนี่คือค่อนข้างที่จะ มันมากๆเลยนะ โอ้ตะกี้เลยโทษ <laughs> ก็เป็นว่าตอนหน้าจะเป็นยังไงครับผมไอ้ chapter ที่9 Megatron Return เนี่ยผมรู้สึกเห็นลางไม่ดีเลยข้างหน้านี้ <laughs> chapter หน้าจะเป็นยังไงก็รอรับชมนะครับผมใครดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องหมีสุวัสด์กันหน่อยนะครับผมกดไลค์คลิปนี้ถึง 369 แล้วจะเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยนะครับผมเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าผม bye